สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีนะฮะขายกำไรงามบน eBay ของ โอ๊ตออนไลน์นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้คลิปประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นขายของนิดนึงนะครับ อ่ะ โปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้นะฮะ เรียน eBay ควบ Amazon นะครับ หมื่นสองพัน แถมเครื่องมือ สามสิบ เดือน ผมจะบอกว่าแค่เครื่องมือ Amazon นะครับ ตัว หนึ่ง ปี เก้าพัน บาทแล้วครับ สามสิบ เดือน ก็ สอง ปีกว่า สอง ปีก็ หมื่นแปดพัน แล้วครับ นี่คือของแถมนะฮะ ส่วนใครจะเรียนแบบประหยัดขึ้นก็เรียนแบบดูคลิปนะฮะ ก็ชำระแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ คอร์สละ สามพันห้าร้อย ก็ได้เหมือนกันครับ เครื่องมือ สามสิบ เดือนสุดคุ้มนะฮะ แล้วก็โปร eBay นะครับ เงินล้านนะฮะ สอนแบบไม่ต้องลงทุนจับเสือมือเปล่า แต่ไม่ใช่ dropship นะครับ ก็ลงทะเบียนได้ที่ราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ จากราคาปกติ สามพันห้าร้อย และไม่มีเครื่องมือ แต่โปรนี้แถมเครื่องมือให้ด้วย หนึ่ง เดือน สนใจก็สอบถามได้นะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องของสินค้าในเช้าวันนี้นะฮะ ผมก็เข้าไปในเครื่องมือหาสินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ซึ่งผมทำลิงก์ให้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดกดปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นสินค้าที่มันขายได้จริงๆเลย เป็นสีเขียวนะฮะ ราคาบน eBay สีเขียวแปลว่าขายได้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม กดปุ๊บเจอปั๊บ มีทุกหมวดเลย และเช้าวันนี้ สิ่งที่ผมเจอนะครับ ช่วงนี้หอยเมโล ไม่ใช่ดิ มุกเมโลกำลังดังถูกไหมครับ ผมก็เลยไปเจอชิ้นหนึ่งครับ คนไทยขายที่ราคา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ขายไปเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ วันนี้วันที่ สิบเก้า ผ่านมา สิบสอง วันเท่านั้นเองครับ นี่ เห็นไหมเป็นลายเปลือกหอย ขายในราคา สามพัน บาท ผู้ขายอยู่ลำปาง ลำปางมีหอยด้วยเหรอ แต่ทุกที่ก็มีได้แหละนะฮะ คุณก็ซื้อมาแล้วเอามาโพสต์ขาย เฮ้ย เขามีสองชิ้นด้วยนะฮะ เพิ่งขายไปชิ้นเดียว บอกเลยชิ้นนี้จากที่ผมดูแล้วนะฮะ จากต้นทุนนะฮะ ผมกล้าพูดเลยว่ากำไรได้เป็นพันเลยฮะ อืม เห็นไหม ไม่เห็นยากเลยนะ ของขาย eBay นะครับ จากเครื่องมือของโอ๊ตนะฮะ เราจะเจอเต็มไปหมดและขยันลงครับ ผมพูดทุกคลิปนะ จนมีเพื่อนเอาไปทำเลยนะ เนี่ยเนี่ยเพื่อนคนนี้นะฮะ มาฟังผมนะ เอาไปทำจริงครับ ทำงานหกวันลงทุกวัน แล้วก็วันอาทิตย์หยุดหาของ ไม่ได้หยุดหรอกก็คือหาของ แล้วสิ่งที่เกิดคือ เขาตั้งใจเริ่มทำตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมนะ ยังไม่ได้รายงานมาใหม่นะฮะ ขายได้ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสนห้าพัน นะครับ แล้วก็ทำกำไรได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท ช่วงโควิดที่ใครบ่นนะฮะ ไม่รู้จะทำอะไร แล้วผมจะบอกว่าเทคนิคของเราอะจับเสือมือเปล่าได้ก่อนด้วย แล้วขายได้ลูกค้าโอนเข้า PayPal นะครับ ช่วงนี้เราก็รีบไปซื้อ แล้วก็ส่งสินค้า ขยันทำทุกวัน จับเสือมือเปล่าได้ด้วย และพูดตรงๆเลย หลายๆชิ้นเนี่ยก็ซื้อผ่าน Shopee แหละ รอให้คนขาย Shopee ส่งมาแล้วเราก็ไปส่งที่ไปรษณีย์ไทยหรือจะ ดี เอช แอล ก็แล้วแต่แค่นี้มันก็สามารถทำเงินให้กับเพื่อนๆ ได้เป็นหมื่นๆต่อเดือน หรือถ้าเกิดคุณขยันลงสินค้ามากขึ้น กำไรจะเป็น สองหมื่น สามหมื่น ต่อเดือน ถามว่าในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ที่คนคนบนตกงาน มันมีไม่กี่งานหรอกครับ งานอื่นผมเชื่อว่ามี แต่งาน eBay สำหรับผม ผมมันถนัด หรือคนที่เรียนกับผมและตั้งใจทำ ทำได้ครับ ทุกคนทำได้ ไม่เรียนกับผมก็ทำได้ ลองตั้งใจดู แต่ถ้าใครไม่เป็นไม่ไหวจริงๆ อยากเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ หน้าเว็บไซต์นะฮะ โปรโมชั่นเพียบนะฮะ อืม เออ แล้วผมปล่อยโปรหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็คือช่วงนี้นะครับ eBay PayPal มันยังสมัครไม่ได้ ถ้าหากใครสนใจเรียนนะครับ ผมจะไม่นับระยะเวลาแชร์เครื่องมือด้วย ใช้กันฟรีๆหาของไปเลย แล้วเมื่อไหร่ที่ PayPal เปิดสมัครปุ๊บ ค่อยนับเครื่องมือครับ อ่า เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ จะได้เอาเวลาเนี่ยไปหาสินค้าหาอะไรโดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าเครื่องมือด้วยซ้ำนะครับ สำหรับคอร์สจับมือทำนะครับ แล้วก็การันตีเรียนแล้วขาย <coughs> ขออภัย การันตีเรียนแล้วขายไม่ได้ เรากล้าคืนเงินสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะ ก็แล้วก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้กับโอ๊ตออนไลน์นะครับ เห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์คลิปแนวนี้มีประโยชน์นะฮะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมมีกิจกรรมนะ เอ่อ มันมีคลิปที่เพิ่งอัพวันนี้ไปนะครับผม อ่า ที่แบบเป็นกำลังใจนะฮะ เพื่อนๆที่เขาแบบทำแบบไม่ตั้งใจขายได้เดือนละ สามพัน สามพัน วันเนี้ย เมื่อ เมื่อเช้าเลยเขาขายได้ ไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อคืนนะฮะ เขาขายได้ชุดเดียวหมื่นหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ แจกคอร์ส eBay ออนไลน์ฟรีด้วยก็ฝากไปเล่นฝากไปคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้นะฮะ ผู้ติดตามช่องของโอ๊ตออนไลน์ก็ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเก้า แล้ววันนี้ขอแบบแตะแตะ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบ ได้ไหม อีกคนเดียวเอง แต่อย่าลดนะ ขอร้อง <laughs> ใครยังไม่ได้ Subscribe นะฮะ ไปเล่นเกมก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะ จบคลิปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ